สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ BDMS New Normal ครับ รายการที่จะสื่อสารข้อมูลของเครือ BDMS เพื่อสร้างให้เกิดมาตรฐานเดียวกัน สร้างให้เกิดความเชื่อมั่นและความสุขในองค์กรครับ
ปัจจุบันครับมีข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมและจริยธรรมของแพทย์ออกมามากมายครับแพทย์ที่ดีนั้นควรเป็นอย่างไรเราลองไปพบกับผู้เชี่ยวชาญดูครับ ในปัจจุบันครับเราจะได้เห็นข่าวสารมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมจริยธรรมของแพทย์ทั้งที่ดีและไม่ดีผ่านทางหน้าหนังสือพิมพ์และสื่อต่างๆครับสังคมไทยต้องการแพทย์แบบไหนนะครับแพทย์ที่ดีควรเป็นอย่างไรวันนี้ทางรายการ BDMS New Normal ได้รับเกียรติอีกครั้งจากนายแพทย์วิสุทธิ์ ลัจฉเสวีผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายแพทย์กลุ่มหนึ่งอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแพทย์ที่ดีเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยแพทย์เป็นอาชีพที่ สังคมคาดหวังเยอะนะครับ
ครับ
แพทย์ที่ดี เป็นสิ่งที่สังคม พบแพทย์แล้วสบายใจ
ครับ
ได้ยินข่าวเกี่ยวกับแพทย์แล้วมีความสุข
ครับ
ชื่นชม
ครับผม
นะครับความเก่งความสามารถของแพทย์ต่างๆเหล่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามีข่าวคราวหรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยที่ทำให้สังคม ลังเล
ครับ
ไม่แน่ใจว่า แพทย์ควรทำแบบนี้ไหมแพทย์ทำอย่างนี้ได้เหรอ
ครับ ครับ
อันนี้แหละคือปัญหาที่เราจะต้องคุยกันว่า
ครับ
เราอยากได้แพทย์แบบไหนในสังคมของเราที่จะมาดูแล
ครับ
ชีวิตดูแลญาติพี่น้องของเรา
ครับ
นะครับ
ทีนี้ทางแพทยสภามีกฎข้อบังคับอะไรไหมครับอาจารย์
ครับมีครับจริงๆเนี่ยข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยหมวดจริยธรรมเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่
ครับ
ปี 2525 แล้วนะครับนานมากแล้วแต่ว่าได้รับการแก้ไขมาเป็นระยะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ
ก็ในปี 2549 นะครับก็มีการแก้ไข
ครับ
เกี่ยวกับหมวดจริยธรรม
ครับผม
ในประเด็นเรื่องของ การดำรงตนในสังคม กับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการไม่ทำอะไรที่เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพ สองอันนี้จะเป็น สองหัวข้อที่ จะต้องตีความ
ครับ
นะครับแล้วก็ ดูซิว่าพฤติกรรมของแพทย์แต่ละกรณีเนี่ย เข้ากับ สองหัวข้อนี้หรือไม่อย่างไรครับ
คือเขียนไว้ค่อนข้างกว้างมากๆแต่ว่ารายละเอียดเราต้องมาคุยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับการเขียนเนี่ยอาจจะเขียนเป็นนามธรรมนิดหน่อยเช่นว่าดำรงตนให้สมควรในสังคมโดยธรรม
ครับ ครับ อืม
ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับหรือ
ครับ
อีกอันต่อท้ายเลยก็คือ ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองอันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาแต่ก็ยังมีประเด็นว่าเคารพระดับไหน
ครับ อา
ขับรถฝ่าไฟแดงถือว่าไม่เคารพกฎหมายไหมหรือว่า บุกรุกป่าสงวน อย่างนี้เคารพกฎหมายไหม
ครับ
อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็จะต้องตีความกันพอสมควร
ครับ ครับ
ส่วนประเด็นที่สองที่เขียนเอาไว้ในหมวดจริยธรรมนี้ก็คือว่าการไม่ดำรงตนให้ เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพ
ครับ
อันนี้กว้างมากนะครับกว้างมากอะไรเรียกว่าเสื่อม
อืมใช่ครับ อืม
อะไรเรียกว่าไม่เสื่อม
ครับ
อะไรเรียกว่ากลางๆดูยากครับอันนี้ต้องใช้การพิจารณาของคณะกรรมการเป็นรายๆไปครับ
ครับ ครับผม อาจารย์พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมครับว่าอะไรคือ การทำที่ไม่เหมาะสมอะครับ
ครับ คืออันแรกเลยเนี่ย จริยธรรมเนี่ยบางครั้งไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย
ครับ
นะครับแต่ว่าขัดต่อจริยธรรมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายท่านหรือแพทย์หลายๆกลุ่มเนี่ยอาจจะมองว่าสิ่งที่ตัวเองได้กระทำเนี่ย
ครับ
ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ก็ไม่ควรจะมีความผิดใดๆนะครับ
ครับ
แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าการไม่ผิดกฎหมายไม่ได้แปลว่าไม่ได้ผิดจริยธรรม นะครับยกตัวอย่างแพทย์ ค้ายาเสพติด นะแพทย์ผิดกฎหมายแน่นอน
ครับ
นะครับ แต่ว่าในประเด็นนี้เนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งการพิจารณาของ กรรมการว่าการทำ ดำรงตนแบบนี้
ครับ
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย มันทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพหรือไม่
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะต้องพิจารณาเป็นเคสเคสไป
ซึ่งเหมือนที่อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเส้นที่ขีดแน่นอนว่าสิ่งนี้คือผิดไม่ผิดเราก็ต้องมาว่ากันว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับคงต้องดูข้อเท็จจริง แท้ๆของแต่ละกรณีเลย
ครับ
นะครับยกตัวอย่าง มีบางกรณีเช่นว่าแพทย์ ไป กล่าวหรือว่าไปปราศัย ในที่สาธารณะ
ครับ
โดยมีการ ฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการดูถูกเพศหญิง
ครับ
เยาะเย้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็ ต้องเอามาพิจารณาว่า
ครับ
ความเป็นแพทย์
ครับ
ควรทำแบบนั้นไหม
ครับ
ในที่สาธารณะ
ครับ
อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งกรณีนี้ก็เคยเป็นคดีตัวอย่างขึ้นมานะครับแล้วก็มีการลงโทษไป
ครับ
ว่า แพทย์ท่านนี้ดำรงตนไม่สมควร และทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพด้วย
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มีคำตัดสินที่แท้จริงขึ้นมา
อันนี้เราคุยกันในแง่ของเป็นข้อบังคับของแพทยสภานะครับประมาณสัก2ข้อข้อ5กับข้อ6ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่
มีบทลงโทษไหมครับอาจารย์แบบนี้
มีครับมีครับคือถ้าสมมุตินะครับ ความผิดนั้นๆเช่นดำรงตนแบบนี้ไม่สมควร
ครับ
แพทย์ที่ดีไม่ควรดำรงตนแบบนี้นะครับ
ครับ
หรือ การกระทำของแพทย์เหล่านี้เนี่ย จะตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยทำให้สังคมเนี่ย ดู วงการแพทย์ไม่ดี
ครับ
ก็เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพ
ครับ
นะครับถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วมีความรุนแรงโทษก็จะรุนแรงตาม
ครับ
นะครับถ้าเล็กน้อยก็โทษน้อยตามตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทันการพักใช้ใบอนุญาตรวมถึงการเพิกถอนใบอนุญาตเลยก็มี
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นความรุนแรงที่แตกต่างกันในแต่ละกรณีครับ
ที่ต้องมีกฎข้อบังคับเหล่านี้ขึ้นมาครับจริงๆแล้วเพราะอะไรหัวใจของเรื่องนี้คืออะไรอะครับ
ครับ หัวใจหลักๆเลยเนี่ยก็คือว่า บรรพบุรุษของแพทย์ใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แพทย์อาวุโสทั้งหลายในอดีตเนี่ย คิดเห็นตรงกันนะครับว่าอยากให้แพทย์ รุ่นหลังๆเป็นแพทย์ที่ดี และเป็นคนดีของสังคม
ครับ
ถึงจะมีบทจริยธรรม ในหมวดเหล่านี้ออกมานะครับแล้วก็ได้รับการปฏิบัติสืบมา หลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ เป็นข้อเท็จจริงแล้วครับว่าในหมู่สังคมเนี่ยเราไม่อาจจะมีคนที่ ดีครบถ้วน
ครับ
ทุกๆคนนะครับก็จะมีบางท่านที่ ออกนอกกฎไปบ้างก็จะได้รับการลงโทษนะครับตามกฎหมาย ส่วน แพทย์ที่ดีส่วนใหญ่แล้วเป็นแพทย์ที่ดีนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้
ครับ
ครับ
ครับสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงแพทย์ที่รับชมรายการเราหน่อยครับ
ครับ ครับ คืออาชีพแพทย์นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความ ได้รับความคาดหวังจากสังคมจากประชาชนจากผู้ป่วย หรือจากคนรอบข้างเนี่ยเป็น สูงมากอยู่ในระดับที่สูงมากการคาดหวังเหล่านี้เนี่ยไม่ได้คาดหวังเฉพาะว่าแพทย์จะต้องเก่งผ่าตัดเก่งรักษาโรคเก่งทำคลอดเก่งอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับแต่ความคาดหวังเนี่ยยังลามยัง ครอบคลุมไปถึง การประพฤติปฏิบัติของแพทย์
ครับ
ในชีวิตประจำวันด้วย ถึงต้องมีข้อบังคับ ในหมวดนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราระมัดระวังตัวทางด้านวิชาการและอย่างด้านการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ
ครับผม จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากและค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับที่จะบอกว่าแพทย์ที่ดีเป็นอย่างไรแต่วันนี้ครับอย่างน้อยเราก็ได้ทราบแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนของแพทย์แล้วว่าควรจะเป็นอย่างไรครับติดตามชมรายการ BDMS New Normal ได้ใหม่นะครับผ่านทาง YouTube ช่อง Your Choice นะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์วิสุทธิ์อย่างยิ่งครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมกับอาจารย์วิสุทธิ์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่กับรายการ BDMS New Normal ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ